ไปคุยกันนะ ไปคุย
สวัสดีครับ นี่เจอกันช่วงเย็นๆนะครับ
ก็เด้อ
อืม
ฝากว่าเด้อหมอบอกให้บอก
เจอกับพงษ์บรรณา Channel วิถีชีวิตและการเดินทาง
ตัว
เออ
นี่นะครับคุณน้า
อืม
นี่ อันนี้ท่านผู้ชม ใครเคยรู้ว่าเป็นผักอะไรครับ
อืม
นี่ ภาษากลางเขาเรียกส้มซ่า บ้านผมก็เรียกส้มซาแล้วครับ ไทยโคราชเรียกส้มซา
มันอร่อยมากฮะ
อันนี้ยอด แซบครับแซบลวกเนาะ
อืม
กินสดก็ได้ กินลวกก็ได้
กินซุปก็ได้
นี่ เยอะเลยครับ
สด
ผมเก็บไปแล้วถุงหนึ่ง อันนี้เป็นผักพื้นบ้านนะครับ ที่หากินได้ง่าย
เดี๋ยวจะให้ดมบัดนี้อยากเห็นเดี๋ยวจะให้ดม
กลิ่นของเขาคือกลิ่นหอมไม่ใช่ไหมแสบ
ใส่ไข่น้ำนี่แกง
กลิ่นหอมมาก
นี่
ไข่น้ำ
ดูให้ใกล้ๆครับ อันนี้คือจะเป็นยอดของเขาคล้ายๆ
ยอดส้ม
ตระกูลส้มมะกรูด แต่อันนี้คือจะกินใบนะครับ กินใบกินลูกกินผลได้ นี่นะครับ มีหลายต้น ต้นแคก็มีครับหม่อนก็มี วิถีบ้านๆนะครับ วิถีชีวิต
อืม
นี่ก็พริก ครับหากินง่ายๆเลย
เห็นเป็น
ในบ้านวันนี้มาบ้านยายก็
จะ จับพลังมาพอดี
ได้พบปะสังสรรค์กับ
อยาก
เครือญาติวันนี้ก็มาเก็บผัก
ไปอยู่คอนบุรี
โอ้
ผมเก็บไปแล้วครับชุดหนึ่ง
คอนบุรีกัน
เป็นส้มซ่ายอดส้มซ่าครับ
ก็ไป ก็ไปบ้านเมียที่
ใส่แกง
ไปบ้านใคร
เป็นแกงหัวตาลก็ได้นะครับ
เมียที่
ไม่รู้จักดอก
เออก็
แกงหัวตาล
ลูกชายลุงโหคนเป็น
หากินยากครับทุกวันนี้เป็นแกงหัวตาล
แบบว่า
จันกับโทรให้ได้ โทรหลายๆรอบมันไม่ติดในรอบเดียวดอกเมื่อกี้โทรตั้งสี่รอบถึงติด
อืม
เทียบนี่แล้ว
ไม่รู้จักดอก
มันมีต้นเป็ดภาษาไทยคล้ายๆกัน
น่าอุตส่าห์ว่า มึงมาถ้าเผื่อจะพาไปเก็บผักอยากไปเก็บผัก
แล้วแม่เพาะเดี๋ยวจะเอา
เก็บผักกันไหน
เขา
โอ้ยเวรกรรมคุณนายอย่าพาเก็บผักพี่น้องเลย นี่เก็บผักไอ้นี่ก็พอดิผักส้มซาเนี่ยหากินยาก
อ่า
แถวใต้มีไหมแถวใต้เนี่ย
อ่า ไม่มี
ฮะแถวยอขามก็ไม่มีหรอก
ไม่ อยากหามีตัวหนึ่ง มีบ้านยายไหมตัวหนึ่ง
เนี่ย อันนี้เป็นผักเกตแถวอีสานครับจะเยอะเลย ส้มซ่าส้มซ่า กินหยังก็แซ่บ
กินกับหยังก็แซ่บ
คือหลักๆจะเป็นน้ำพริกกะทิ เนาะ
อืมพริกปลาขุนก็ได้
น้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะทิ กินของเขาคือจะเป็นเอกลักษณ์ครับหอม ใครที่เคยกินก็คอมเมนต์มาเลยครับว่ามันเป็นยังไงผมว่าอร่อยนะ
ถ้าคนไหนรู้ถึงจะที่ใจ
คือผักสวนครัวจะอ้อมบ้านเลยครับ บ้านยาย เนี่ยนี่ก็จะเป็นมะกรูด
ต้องซื้อจักจาก
นะครับมะกรูดเลยตัวนี้ เป็นมะรุมครับ คือได้กินตลอดแหล้วครับมะรุมต้นเตี้ยๆเลย เตี้ยเหมือนเจ้าของเลยแหละ นี่มะรุมมะขามจะเป็นยอดสะเดานะครับ เอาไปใส่ใบตองแล้วก็เผาไฟ ก็รสชาติได้อีกอย่างหนึ่งกินลาบเป็ดกินกับน้ำพริกก็ได้นะครับ
ไม่เคยใส่ตู้เย็นเลย
คือช่วงนี้โดนฝนแล้วก็ ยอดออก กินได้เลยครับเคเตี้ย เตี้ยเหมือนเจ้าของเลยครับนี่เลยดูเจ้าของ ดูเจ้าของครับสูงไหม นี่ อันนี้เคครับก็ดอกครับกินได้ตลอดปีแหละถ้าเค นะครับ แคขาวแคแดงอยู่ฝั่งนู้นครับนู่น
ส้มปล่อยส้มปล่อยมีหรือเปล่าล่ะส้มปล่อย
อันนี้แคแดง อันนี้จะเป็นแคขาวนะครับ กินได้ตลอดแกงส้ม หรือว่าจะต้มดอกกินเฉยๆก็ได้ช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับเก็บผัก
มาหายสวรรค์
นี่อันนี้มีกล้วยไม้ด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ กล้วยไม้กล้วยไม้ อันนี้เขาเรียกว่า โนฤาษี นะครับโนฤาษีช่วงนี้เขาจะออกดอกนะครับ แล้วก็เลี้ยงไป สวยครับดอกสวยแล้วหอม เดี๋ยวพาไปดู กระเรกร่อนนะครับ กล้วยไม้อีกพันหนึ่ง นี่ก็เลี้ยงเหมือนกัน นี่ครับจะออกดอกแล้ว นี่ ครับดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ แต่ยังไม่บานนะครับอันนี้ยังไม่บานเลย ธรรมชาติครับช่วงนี้ก็พอยัง
เกือบจะพอแล้ว
โอ้ได้หลายแล้ว
ใบให้คนอื่นเขาจะแค่
คุณหน้าผมจะเก็บไปบ้านครับ
อันนี้ก็จะพอแล้วนะ
ของอร่อยเลยครับนี่ท่านผู้ชม
เอาไว้
ใครเคยกินเนี่ยคอมเมนต์มาเลยครับว่ารสชาติเป็นยังไงผมว่าอร่อย รสชาติหอมเป็นเอกลักษณ์เลยแหละว่ามันเป็นยังไง ส้มซ่า ผลจะขรุขระนะครับคล้ายๆเรียกอะไรนะ
มะกรูด
มะกรูดแต่ลูกจะกลมกว่าไม่มีควรที่มันเป็นนูนๆนะครับ
โตกว่ามะกรูดนิดหน่อย
โตกว่ามะกรูดก็มี นะครับ ทำวิถีชีวิตบ้านๆกินผักสวนครัวง่ายๆครับปลอดสารไม่มีสารพิษครับ อันนี้ก็จะเป็นพริก นี่ ขนาดนี้ก็โอ้โหสุดยอด บรรยากาศบ้านๆนะครับ ชายทุ่ง
โอ้ยทั้งเลยยิงทั้งเดียวหาย
นี่เห็นไหมครับบรรยากาศชายทุ่งครับ อันนี้ต้นสะเดาคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวจะพามาชมทุ่งนานะครับข้างๆทุ่งนา นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ นี่ครับบ้านคุณยายนะบ้านคุณยายก็จะประมาณนี้แหละ ยาวนะครับ ข้างในนั่นอีก บรรยากาศแบบนี้ครับชอบเลย เก็บผักเก็บ อาหารพื้นบ้านนะครับผักง่ายๆเลย ครับบรรยากาศเย็นๆครับ ไม่มีอะไรมากใช้วิถีแบบชีวิตแบบง่ายๆ นะครับ ปลูกผักกินเอง นะครับ ตะไคร้ ผักสมุนไพรเยอะๆครับนี่อ้อมบ้านเลย โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้มาพักผ่อนนิดนึงครับมาบ้านคุณยายมาเยี่ยมคุณยาย โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม